สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบบ่าวลำปางกันอีกแล้วครับวันนี้เราก็จะพาไปดูว่าทำไมอ้อยไฟมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนั่นเองครับเพราะว่างบอุดหนุน สามจุดสาม หมื่นล้านต้องไม่จมหายไปกับควันไฟในไร่อ้อยนั่นเองครับนี่เองที่ทำให้รัฐเข้มงวดในช่วงนี้เพราะว่าที่ผ่านมานั้นไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองครับก็คือพูดง่ายๆก็คือช่วยเหลือชาวไร่อ้อยแล้วล้มเหลวนั่นเองครับปีนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นบทบาทของเจ้าหน้าที่กระทรวงอุตสาหกรรมและสำนักคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสน.จ้ำจี้จ้ำไซเอาจริงกับปัญหาการเผาไร่อ้อยเมื่อพบว่ามีโรงงานที่รับซื้ออ้อยไฟไหม้เข้าหีบแนวโน้มมากเกินเป้าไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มีคำสั่งให้โรงงานนั้นหยุดรับซื้อ สิบ วันสนองนโยบายแก้ปัญหามลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า จากนั้นก็ได้เห็นเลขาธิการสน.แถลงข่าวสื่อสารไปยังโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลทรายยักษ์ใหญ่มิตรผลไทยรุ่งเรือง ให้กวดขันโรงงานน้ำตาลในเครือจำนวน หก โรงที่มีสัดส่วนรับซื้ออ้อยไฟไหม้สูงกว่าโรงงานอื่นก็ประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้ออ้อยถูกเผามากกว่า ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สองก็คือโรงงานน้ำตาลไทยอุดรจังหวัดอุดรธานีรับซื้ออ้อยถูกเผามากกว่า สี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามก็คือโรงงานมิตรกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้ออ้อยถูกเผา สามสิบห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ สี่โรงงานน้ำตาลเอราวัณจังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้ออ้อยถูกเผา ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าโรงงานไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมจังหวัดสกลนครรับซื้ออ้อยถูกเผา ยี่สิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้าย หก โรงงานรวมเกษตรอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นรับซื้อรับซื้ออ้อยถูกเผา ยี่สิบจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับแม้ตอนนี้การรับซื้อในภาพรวมสามารถดำเนินการอยู่ในเป้าคือมีอ้อยไฟไหม้เข้ามาประมาณ สี่ ล้านตัน คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอ้อยที่รับเข้าหีบทั้งหมดกว่า สิบแปด ล้านตัน แต่ก็ต้องเข้มงวดกับโรงงานที่ยังไม่เป็นไปตามเป้านั่นเองครับ ก็คือว่าปัจจุบันอ้อย เผาไฟเข้าโรงงานหลายล้านตันสะท้อนพื้นที่ไร่อ้อยไฟไหม้ปีละประมาณ สอง ล้านไร่ ปัจจุบันไทยปลูกอ้อยประมาณ สิบเอ็ด ล้าน สิบเอ็ด ล้านไร่ ผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบ ตันต่อไร่ ตอนนี้มีอ้อยเผาเข้าโรงงานมาแล้ว สี่ ล้านตัน แสดงว่าเป็นพื้นที่ไร่อ้อยที่ถูกเผาไปแล้ว สี่แสนไร่ ซึ่งตัวเลขนี้จะสูงขึ้นไปอีก หากเทียบบัญญัติไตรยางศ์สัดส่วนอ้อย เผาไฟหนึ่งในสี่ของผลผลิตภาพรวมก็จะมีการเผาไร่อ้อยปีละประมาณสองล้านไร่เป็นอย่างน้อยการเผาไร่อ้อยส่งผลให้ค่ามลพิษ อากาศในพื้นที่ภาคกลางและอีสานมีการเผาสูงขึ้นอย่างชัดเจนเช่นที่จังหวัดลพบุรีมีการเผารอบๆเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตั้งแต่เริ่มเปิดหีบอ้อยเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ามลพิษกรมควบคุมมลพิษสถานีวัดที่ เก้าสิบเก้า ที ลพบุรีเกินมาตรฐานต่อเนื่องคือมี วันที่ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานมีหลายช่วงที่อยู่ระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบแปด ไมโครกรัมลูกบาศก์เมตรซึ่งก็เป็นระดับอันตรายต่อสุขภาพเช่นเดียวกับสถานี สี่สิบหก ที ขอนแก่นมีค่าฝุ่นที่ เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัม หลายครั้งดูกราฟประกอบกันเลยนะครับตามนี้เลยนะครับ กล่าวได้ว่าประเทศไทยล้มเหลวกับมาตรการป้องกันมลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผาไร่อ้อยที่ชาวบ้านเรียกแบบประชดประชันว่าหิมะดำนั่นเองเป็นปัญหาความเดือดร้อนมายาวนานจนล่าสุดทั้งรัฐมนตรีและสำนักงานสน.ก็ยังต้องออกแรงกดดัน เป็นข่าวในหน้าสื่อนั่นเองครับ ลองมาย้อนดู ย้อนหลังกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐบาลได้ประกาศวาระแห่งชาติว่าด้วยฝุ่นละอองเป็นมติครม.มีเป้าหมายลดพื้นที่อ้อยไฟไหม้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ที่สุดแล้วก็เป็นไปไม่ได้ตามนั้นและที่น่าพิจารณาที่สุดก็คือนับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาในระยะ เจ็ด ปีที่ผ่านมานี้รัฐได้มีมาตรการอุดหนุนเกษตรกรไร่อ้อยลดการเผาเป็นเงินจำนวนมากทุกปีทั้งการอุดหนุนเครื่องจักรยกระดับการผลิตและการอุดหนุนต้นทุนการไม่เผาเอาเฉพาะเม็ดเงินไม่ให้มีอ้อยไฟไหม้ รวมแล้วมากกว่า สามจุดสาม หมื่นล้านแต่ผลลัพธ์ก็ไม่เป็นไปตามที่วาระแห่งชาติกำหนดมีอ้อยไฟไหม้น้อยบ้างมากบ้างแต่ก็ไม่เคยน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้แต่ปีเดียวกระทั่งกระทรวงอุตสาหกรรมและสอนพยายามไปถึงเป้าที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ซึ่งดูจะยากเย็นแสนเข็ญเพราะเพิ่งผ่านฤดูหีบได้แค่เดือนเดียวนั่นเองครับ ปัญหาการผลิต และต้นทุนค่าแรงปัญหาการยกระดับเทคนิคการผลิตที่ไม่เป็นไปตามเป้าหรือกระทั่งต้องมาเผาทันทีเมื่อไม่ได้รับเงินอุดหนุนกลายเป็นว่าเมื่อใดที่รัฐไม่มีเงินอุดหนุนให้การเผาก็จะมากขึ้นแต่ก็ไม่ลดลงอย่างเป็นขั้นเป็นตอนล้วนแต่เป็นปมที่ต้องคลี่คลายนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามประเด็นสำคัญที่สุดที่หน่วยงาน รัฐเองกระทรวงอุตสาหกรรมสนเองก็ยังไปไม่ถึงนั่นก็คือมาตรการของรัฐไม่ได้แก้ปัญหาผลกระทบ พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผาไร่อ้อยที่ต้นทางอย่างแท้จริงนั่นคือเพื่อบรรเทาผลกระทบและขนาดจำนวนมลพิษแม้จะใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างในการตั้งงบประมาณอุดหนุนการเผาทุกปีรวมกันมากกว่า สามจุดสาม หมื่นล้านบาทนั่นเพราะรัฐใช้ เค พี ไอ ตัวนี้ชี้วัดที่ปริมาณสัดส่วนอ้อยสดเข้าโรงงานไม่ได้วัดจากแปลงปลูกพื้นที่ไร่อ้อยจริงทำให้ในทางปฏิบัติมีไร่อ้อยที่ยังใช้การ ไฟเผาอยู่เป็นจำนวนมากแม้แต่ในไร่อ้อยตัดสดเพื่อส่งโรงงานและรับเงินอุดหนุนตันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปแล้วกลับมาก็ยังจุดไฟเผาเพื่อสะสางใบอ้อยตกหล่นตลอดถึงการเผาเตรียมแปลงซึ่งก็ยังใช้ไฟและก่อมลพิษเป็นผลกระทบต่อประชาประชาชนส่วนรวมอยู่ดีมาตรการอุดหนุน สามจุดสาม หมื่นล้านในระยะ เจ็ด ปีที่ผ่านมาในส่วนของการช่วย ลดอ้อยไฟไหม้เข้าโรงงานจากเดิมเคยไหม้กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คนที่ได้ผลประโยชน์คือโรงงานที่ได้วัตถุดิบที่ดีลดต้นทุนการผลิตแต่ในส่วนของประชาชนทั่วไปที่ได้รับผลกระทบยังไม่ได้รับอากาศสะอาดเพราะยังมีการเผาอ้อยไฟไหม้โดยตรงและการเผาหลังจากการตัดอ้อยสดเพราะมาตรการของรัฐไม่ครอบคลุมถึงจุดนี้นั่นเองครับปัญหาการเผา ปัญหาการเผาในไร่อ้อยและมาตรการลดการเผาเพื่อแก้ปัญหามลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ตามวาระแห่งชาติที่ได้ดำเนินต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใช้งบประมาณไปแล้วกว่า สามจุดสาม หมื่นล้านบาทเฉพาะอุดหนุนไม่เผายังไม่ประสบผลสำเร็จตามเป้ารอดูว่าเมื่อปิดหีบอ้อยปีนี้ผลลัพธ์จะออกมาเช่นไรนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวข่าวความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่ทำให้รัฐใช้ไม้แข็งในตอนนี้เพราะว่าการจัดการต่างๆใช้งบประมาณก็มากพอสมควรแต่ผลลัพธ์ก็คือไม่ได้ผลนั่นเองครับจึงมาถึงจุดนี้อย่างไรพี่น้องชาวไร่อ้อยเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับปัญหานี้มันเป็นปัญหาสะสมมานานนั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ